To you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to
birthday to you.
you. เอ้น้องเกด2 ขวบครับ21 กรกฎาคม 2562 ครับผม
เย้
พี่น้องหยก3 ขวบ
อ่ะ
กว่าแล้วครับ
แม่แก่ให้ตังมา2,000ค่ะ
แม่แก่ให้ของขวัญวันเกิดน้องเกด 2,000บาทครับ
อุ้ยน้องเกดอยากขยัน
เอาไปฝากออมสินครับผม
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องเลยบ๊ายบาย
bye bye กล้องเลยครับ bye bye กล้องครับผม
แก พี่ใช่ใช่ชุกไหมคะ
เดี๋ยวพี่เส้นซื้อของเล่นให้น้องเกดด้วยครับ น้องเกดคอยดูนะ พี่เส้นใจดี วันเกิดน้องเกดอ่ะ bye bye ครับ พี่น้องหยก bye bye
เกดมีไฟ
น้องเกด bye bye
ให้ด้วยนะคะ
อ๋อ อะไรนะคะ
กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย
กด subscribe อะไรวะ
กด subscribe
อ๋อกดแชร์กดไลค์กด subscribe โอเค bye bye แล้วไม่เข้ากล้องแล้วไม่เข้ากล้องแล้ว bye bye เห็นแม่เปล่าก็ไม่รู้ bye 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 bye
บ๊ายบา
จบครับ
ย